ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลอง สหายหลายคนเด้อ วันนี้ยายก็ถ่ายอยู่โรงเรียนเนาะ กำลังเดินเข้าไปดูที่ตรงโรงเรียน คนไปใส่บุขอป้าสั้น เมื่อกี้นี่ยายขอผักอีตู่เด้อ เจ้าบ่เอิ้นค่อยไหม ค่อยบ่เห็นเจ้า ฮะ เออ เพิ่นไปใส อ๋อ บักโต้งเด้สะ โอ้ อ๋อ โรงเรียน ทำไมมันรกจังซี่คะ โอ้ย เหนื่อย โรงเรียนรกจังเลย เงียบเหงาเศร้าซึม เงียบเหงาเศร้าซึม เขาคงลืมเราแล้ว โอ้ย ไปนั่งอยู่ตรงนั้นคือสิเย็นคักเนาะ รถยายก็เอามาได้ไม่ได้ค่ะ แบตมันเบิดแล้ว เดี๋ยวเอาไปนั่งเอาก่อนสัก 8 นาที ไม่ได้มาตั้งนาน โอ้ มีแต่หนามพิราบค่ะ เอฟซีเอ้ย มันหยุมเอาขายายเด้ โอ้ บรรยากาศ เออ นั่งไลฟ์สดอยู่นี่ก่อนเด้อ มื้อแลง ไม่มื้อแลงดอก เดี๋ยวก็กลับมานั่งไลฟ์สด กกกระบก เดี๋ยวยายก็จะกลับไปแล้วก็ โอ้ โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูไปไสเบิดโน ชาวบ้านก็มาชุมนุม มาชุมนุมที่โรงเรียน ร.5 แต่ก็บ่เห็นคุณครู แต่ก็บ่เห็นคุณครู บ่ฮู้คุณครูไปไสเบิดแล้ว นี่ค่ะ ภูเหล็กไฟของเรานะคะ โอ้ย กว่าจะขึ้นไปตรงนู้นก็เมื่อยเลยพี่น้องเอ้ย อย่าว่าเด้อ ขึ้นไปแล้วจะอันนี้นะ มันบ่ได้สบายตามที่คุณคิดเด้อ เดี๋ยวเห็นดูนี่นึกว่ามันขึ้นไปแป๊บเดียวนะ ไม่ใช่เลยเด้อ โอ้ย ขึ้นไปนี่ก็เมื่อยใช่ได้ ตอนนี้นะยายไม่ได้ค่อยขึ้นภูเหล็กไฟอะค่ะ โอ้ ป่าโกะ เลยป่าโกะขึ้นไปนะ ตรงที่น้องติดพุ่นนะ ชีวิตของคนเราก็ ถ้าไม่ทำ YouTube ก็ไม่เห็นเนาะ ก็ไม่เห็นโลกโซเชียล ก็ไม่เห็นคนข้างนอกเนาะ คนข้างนอกก็อาจจะไม่รู้จักชาวบ้านกกอก อย่างเช่นคุณยายนี่ คนอื่นเขาก็ไม่รู้ดอกเนาะ ถ้าไม่ทำ YouTube ถูกต้องไหมคะพี่น้อง ข้อยก็ว่าจังซั่นแหละ โรงเรียนมันรกจัง เขาไม่มาพัฒนาไว้ เดี๋ยวต่อไปก็เป็นป่ารก หมากมี่ต้นนั่นมันเป็นหรือเปล่าเนาะ แต่ขี้เกียจเดินไปค่ะ ทำไม มันมีหนามไหม หนามพิราบ มันปักเท้าไหม เออ หนามพิราบมันปักเท้า ถ้ามันบ่ปักเท้าก็คือสิบ่เป็นอีสังดอก กกกระบกตั้งแต่ปู๊นพู้น เดี๋ยวเมือกลับจะไปเสียบแบตรถ สกูตเตอร์ก่อน มันบ่มีแบตนะ จูงมาบ้านป้านก จะขี่กลับได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ดอก มันแบตเสื่อม เอ๊ะ ยายเพิ่งไปเปลี่ยนแบตมา ทำไมมันเสื่อมเร็วจัง มันสี่หน่วยแล้วเนาะ ค่อยว่าเขาบ่เปลี่ยนตัวใหม่ให้วะ เขาเอาตัวเก่าแล้วก็ตัวใหม่อีกอันหนึ่งหรือเปล่า สลับกันหรือเปล่า ยายว่าถ้าเปลี่ยนตัวใหม่หมดสี่อัน ทำไมมันจะไม่ถึง 2-3 ปี อันนี้ปีเดียวหมดแล้วยังบ่ถึงเลยค่ะพี่น้อง ค่อยว่างานนี้ถูกหลอกออกโรงเรียนแล้ววะ ช่างเถอะ ใครทำอะไรไว้ก็ได้อย่างนั้นนะ ช่างมันเถอะ คิดมาแล้วค่อยก็ โอ้ จะหาก็ไปเปลี่ยนไหม ทำไมมันหมดเร็วจังเลย ค่อยก็ยังคิดอยู่นะ นะ เดือน 5 หาหน้าแล้ง ลมแรงพัดช่อมะม่วง ไผ่ล้อลมเหมือนคนล่อลวง นี่แหละ มันก็จะย่างเข้าเดือน 5 แล้ว ถ้าเดือน 5 แล้วก็ใบไม้ก็หล่นร่วงลงไป ก็เหลือแต่ต้นไม้กักซากอยู่ พอกักซากอยู่แล้วก็ฝนก็ตกลงมา ฝนตกลงมาแล้วก็ผักหวานก็ป่ง ผักหวานป่งแล้วก็แมงจักจั่น แมงจักจั่นป่งแล้วก็มีไข่แมงจักจั่น แล้วก็ต่อมาต่อมาก็หน่อไม้หุ้น ก็ไปหาเก็บผักหวาน แล้วก็เก็บไข่จักจั่น แล้วก็ไปติดจักจั่น แล้วก็ไปหาหน่อไม้หุ้นเจ้าค่ะ หาหน่อไม้หุ้นแล้วก็มาแกงกินค่ะ แกงกินก็แซ่บค่ะ ชีวิตวิถีของชาวบ้านคุณยายจำลองก็จะถ่ายให้ FC ผู้น่ารักเบิ่งค่ะ จริงอีหลีใด ชีวิตคุณยายก็ไม่ได้โปรยด้วยดอกกุหลาบเหมือนคนอื่นเขาดอก ก็บ่ได้มี FC ที่จะเหนียวแน่นเหมือนคนอื่นค่ะ มี FC ปัจจุบันนี่ก็คนที่รักยาย เขารู้นิสัยยายก็อยู่กับยายค่ะ บางคนเขาก็ปลงบ่ได้ เขาก็อยู่กับยายบ่ได้ ทางเลือกมันมีหลายทาง จะไปทางนรกหรือจะขึ้นสวรรค์ก็แล้วแต่เลือกเอา เนาะ ทุกคนน่ะมีสิทธิ์เลือกค่ะ เลือกไปดีหรือจะเลือกไปทางหนาม หรือจะเลือกไปทางไม่มีหนามก็แล้วแต่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากไว้ให้คิดค่ะ ภาษาไทยวันละนิดจิตแจ่มใส ภาษาชาวบ้านวันละนิดจิตแจ่มใสเหมือนกัน รักแล้วก็รักเลย ไม่รักก็คือบ่รักเด้อ คุณยายจำลองนี่ก็ได้ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ FC ผู้น่ารักค่ะ ว่าไม่เห็นมะตูมเลยเนาะปีนี้ ปีนี้ไม่มีมะตูม หรือว่ามะตูมมันหล่นเบิดแล้วบ่เนาะ หรือว่ามะตูมมันยังไม่ได้หล่นบ่เนาะ โอเคค่ะ ลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย Thank you.